กาญจนบุรี เปิดรับสมัคร สว วันแรกไม่คึกคัก แต่ละแห่งไร้พรรคการเมือง พบเพียงกลุ่มอาชีพอิสระ เปิดรับสมัคร สว วันแรกไม่คึกคัก แต่ละแห่งไร้พรรคการเมือง พบปัญหาคือผู้สมัครเดิมอยู่ในกลุ่ม สิบเก้า กลุ่มอาชีพอิสระ วันไปสมัครกลับเปลี่ยนกลุ่ม สิบเก้า เป็นกลุ่มพิการ ทำให้เกิดปัญหากับผู้สมัครพอสมควร เจ้าหน้าที่จึงต้องปรับเปลี่ยนให้ใหม่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า คณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือ กกต.ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยวันแรกในพื้นที่ทั้ง สิบสาม อำเภอ ยังไม่คึกคัก ในช่วงเช้ายังไร้ผู้สมัครของพรรคการเมือง โดยที่หอประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองกาญจนบุรี ได้จัดให้เป็นสถานที่เปิดรับสมัคร พบว่ามีผู้สมัครของกลุ่มอิสระเดินทางเข้าไปตั้งแต่เช้า เมื่อนำหลักฐานให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ พบว่าเดิมแจ้งไว้ว่าเป็นผู้สมัครในกลุ่ม สิบเก้า ซึ่งเป็นกลุ่มอิสระ แต่ในวันสมัครจริงกลุ่ม สิบเก้า เป็นกลุ่มของผู้สูงอายุ คนพิการ และกลุ่มชาติพันธุ์ ทางเจ้าหน้าที่จึงต้องตรวจสอบกลับไปยังทางกกต.ทำให้วุ่นวายพอสมควร สุดท้ายได้แจ้งให้กับผู้สมัครได้แจ้งลงในใบสมัครเปลี่ยนไปอยู่ในกลุ่ม สิบเจ็ด ซึ่งเป็นกลุ่มอาชีพอิสระ การเปิดรับสมัครกำหนดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยพบว่าบรรยากาศโดยรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย อย่างไรก็ตามระหว่างการรับสมัครนี้ ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลของผู้สมัครได้ ซึ่งเป็นไปตามกฎหมายกกต.จนกว่าจะเสร็จสิ้นการสมัคร และรอผลประกาศจากกกต.กลางรองรับในอีก ห้า วันหลังจากรับสมัครแล้วเสร็จ ทั้งนี้การสมัครชิงตำแหน่ง สว แบ่งผู้สมัครออกเป็น ยี่สิบ กลุ่ม ตามลักษณะของแต่ละอาชีพ อัตลักษณ์ ซึ่งผู้สมัครเป็นคนเลือกสมัครเองว่า ต้องการจะสมัครในกลุ่มใด เนื่องจากในขั้นตอนการคัดเลือก หรือที่เรียกกันว่าเลือกกันเอง ผู้สมัครจะต้องถูกแบ่งไปเลือกกันเองตามกลุ่มอาชีพที่ได้ลงสมัครไว้ตั้งแต่แรก ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน